ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในรายการ t.o.n.g Minecraft TV นะ นี่ก็หมอบอยู่นะครับ แต่ว่าทำได้ยังไงนะ เมื่อใช้ mod Smart Moving นะ นี้จะมารีวิว mod Smart Moving นะครับ พร้อมกับ อะไรก็ไม่รู้นะเหตุผลบ้าบออะไรเลย นะเราก็มาดูกันเลยนะ นี่ครับที่ผมทำเตรียมไว้นะ ก็สำหรับ ใช้ mod Smart Moving นะครับแล้วก็พร้อม mod เงานะครับ แล้วก็ปรับเป็นตอนเช้านะครับ เช้าอะไรเนี่ย ช่างมัน นะแล้วก็มาอยู่ใน นะ ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เนี่ยก็ หมอบนะ แล้วยังไงดูก่อนนะ นี่ครับโอ้โห หมอบไปแล้วคานไปแล้ว ดูท่าคาน เช้าว่า ค่ายทหารกันเลยทีเดียว มาแล้วฮะ อันนี้มันก็ปีนเสาได้นะปีนรั้ว ได้ ที่มันเป็นรั้ว เนี่ย ปีนไปแล้ว ได้แล้วนะ แล้วคราวนี้มันก็ ทำนี้ได้ นะมันสามารถปีนบล็อกได้นะ3บล็อกนะครับ ปีนบล็อก สูง3บล็อกได้นะครับ อันนี้ก็มีมันสามารถโหนไอ้กรงเหล็กนี้ได้นะครับนี่โหนได้แต่กรงเหล็กนะ อย่างอื่นโหนไม่ได้ โหนได้แต่กรงเหล็กนะครับ นี่แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งนะ โย นะครับนี่การว่ายน้ำนะโอ้เร็วมากนะฮะขอยอมรับว่าเร็วมากแบบนี้นะ สังเกตว่าเราลงน้ำนะมันจะทำท่ากบนะเวลาเราขึ้นน้ำนะก็ทำท่าว่ายน้ำไปนะ พอขึ้นมานะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ นี่ครับมันสามารถอะไรได้ เฮ้ยแป๊บนึงนะครับ จะ ไม่ใช่ละ กดไงวะ โอ้โหมันชนนะ ทั้ง ทุบ ปรับอย่างนี้ดีกว่านะ ก็ วิ่งไปเลยโยอีโอเค นี่ โย มันต้องทำถูกจังหวะด้วยนะครับ ดังนี้นะครับเป็นการสไลด์ลอดช่องนะครับ เรียกว่าลอดช่องกันเลยทีเดียว นะก็มีรีวิวมอนนะก็ความสามารถก็มีแค่นี้แหละ นะเดี๋ยวกระโดดก่อน ปีนก็ปีน ยา ปีนได้ ปีนดิ ปีนไม่ได้นะ เฮ้ยอะไรวะ ดีว่าโอ้อะไรของมัน นะก็มีแค่นี้แหละนะที่จะมาดูกัน นะ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะ เป็นเราแบบ